6 ตุลา พ.ศ. 2519 หรือในภาษาอังกฤษเรียกเชิงพันธนาว่าการสังหารหมู่ที่มหาวิทยาลัยราชธรรมศาสตร์ เป็นการปราบปรามอยู่อย่างรุนแรงถึงชีวิตของตำรวจและการลงประชาทัณฑ์ของกำลังกึ่งทหารและคนมุ่งฝ่ายค้านต่อนักศึกษาและประท้วงฝ่ายซ้าย ในและบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยราชธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์และท้องสนามหลวง เป็นการปิดฉากการประท้วง การเดินขบวนและการยึดพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชธรรมศาสตร์ของนักศึกษา กรรมการและผู้ประท้วงซึ่งต่อต้านการเดินทางกลับประเทศของจอมพลถนอม กิตติขจร อดีตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2519 ในวันที่ 6 ตุลา ตำรวจใช้อาวุธสงครามปราบปรามการประท้วง ตามด้วยกลุ่มฝ่ายขวาที่ลงประชาทัณฑ์ในลักษณะร่วมมือกับตำรวจเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ผู้ได้รับบาดเจ็บ สถิติพบผู้เสียชีวิต 45 คน มีการขัดสูตรพลิกศพ ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตมีทั้งถูกยิงด้วยอาวุธปืน การทุบตี และถูกเผา แต่สถิติไม่เป็นการจากมูลนิธิป่วยคาดว่ามีผู้เสียชีวิตเกิน 100 คน
2516 ทำให้รัฐบาลทหารหมดอำนาจ บ้านเมืองมีบรรยากาศเสรีภาพ และเกิดการเฟื่องฟูของความคิดฝ่ายซ้ายต่างๆ ตลอดจนการประท้วงของกรรมกรและชาวนาอยู่เนืองๆ ร่วมกับความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเมือง กลุ่มฝ่ายขวาต่างๆ ซึ่งรู้สึกกังวลกับชัยของคอมมิวนิสต์ในประเทศเพื่อนบ้าน ใช้วิธีการก่อกวนขบวนฝ่ายซ้ายจนมีผู้เสียชีวิตอยู่หลายโอกาส ขณะเดียวกันมีฝ่ายกองทัพอย่างน้อยสองฝ่ายพยายามวางแผนให้เกิดรัฐบาลประหารอีกครั้ง โดยฝ่ายหนึ่งใช้วิธีการนำตัวละครสามทรราชกลับประเทศเพื่อหวังให้เกิดสถานการณ์บานปลาย วันที่ 19 กันยายน 2519 จอมพลถนอม กิตติขจร เดินทางกลับประเทศและบวชเป็นพระภิกษุที่วัดปริเนตรวิหาร โดยมีพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนาถเสด็จเยี่ยมศึกษาปักหลักประท้วงที่สนามหลวง และย้ายไปมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วิทยาเขตท่าพระจันทร์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน ในวันที่ 4 ตุลาคม นักศึกษาจัดการแสดงล่อเหตุฆ่าคนฝ่ายซ้ายที่จังหวัดนครปฐม วันที่ 5 ตุลาคม มีการตีพิมพ์ข่าวสารการแสดงดังกล่าว โดยมีสื่อฝ่ายขวาลงบุคคลที่ถูกแขวนคอนั้นมีใบ หน้าคล้ายกับสมเด็จพระบรม โอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมาร เป็นผลให้กำลังกึ่ง ทหารที่โกรธแค้นชุม นุมกัน นอกมหาวิทยาลัยในเย็นนั้น ท่ามกลาง สื่อฝ่ายขวาที่ โหมปลุกความเกลียดชังอยู่ต่อเนื่อง มีผู้ประท้วงในมหาวิทยาลัยราว 4,000 คน และมี ตำรวจและคนมาล้อมไว้ราว 8,000 คน